ผู้ใดมักวุ้นเส้นต้องตำเป็นเด้อจ้า เพราะว่าวุ้นเส้นมักตำ ตำหยัง ตำบักหุ่ง <laughs> อยากอาย
ตำแบบไหน หามีคนเขาอยาก
ตำแบบนี้ไง
โอ้ ตำไหมเหมือนกันนะ
ตำแบบนี้พี่น้อง
เออ ใครชอบวุ้นเส้นต้องตำเป็นนะคะ
แม่นค่ะ ตำบ่เป็นนี่วุ้นเส้นบ่เอา
วุ้นเส้นบ่เอา
วุ้นเส้นมักคนตำเป็น ตำแฮงแฮงดี
เออ
ตำค่อยนี่ ไปโลดค่ะ ป้ายหน้าเนาะจ้ะ ผู้ใดมักวุ้นเส้นต้องตำเป็นเด้อจ้า เพราะว่าวุ้นเส้นมักตำ ตำหยัง ตำบักหุ่ง <laughs> อยากอาย
ตำแบบไหน หามีคนเขาอยาก
ตำแบบนี้ไง
โอ้ ตำไหมเหมือนกันนะ
ตำแบบนี้พี่น้อง
เออ ใครชอบวุ้นเส้นต้องตำเป็นนะคะ
แม่นค่ะ ตำบ่เป็นนี่วุ้นเส้นบ่เอา
วุ้นเส้นบ่เอา
วุ้นเส้นมักคนตำเป็น ตำแฮงแฮงดี
เออ
ตำค่อยนี่ ไปโลดค่ะ ป้ายหน้าเนาะจ้ะ
อ้าย อ้าย มาซอยตำนี่ให้น้องแด่
บ่ ตำอีหยังนี่ล่ะ
โอ้ ก็ตำข้าวคั่วนี่แหละจ้า
ว่ามันตำอันนั้นแหม
โอ้ยเนาะ ตำข้าวคั่วเด้อ บ่แม่นตำอันนั้นได้นะ
ตำอีหยังอันนั้น
ตำข้าวคั่วนี่แหละ
เออ
เนาะ
น้อง ให้พี่ถามหน่อย มาอยู่เมืองไทยกลัวอะไรหรือเปล่า กลัวตำรวจไหม
ไม่ค่ะ
กลัวโจรผู้ร้ายไหม
ไม่ค่ะ
กลัวนักเลงไหม
ไม่ค่ะ
แล้วกลัวนายกไหม
ไม่ค่ะ
กลัวทหารบกไหม
ไม่ค่ะ
น่ากลัวนะทหารบกอ่ะ
ไม่กลัว
กลัวทหารอากาศไหม
ไม่ค่ะ
แล้วน้องกลัวอะไรครับ
กลัวทหารเรือค่ะ
ฮะ กลัวทหารเรือ โอ๊ย น้อง ให้พี่ถามหน่อย มาอยู่เมืองไทยกลัวอะไรหรือเปล่า กลัวตำรวจไหม
ไม่ค่ะ
กลัวโจรผู้ร้ายไหม
ไม่ค่ะ
กลัวนักเลงไหม
ไม่ค่ะ
แล้วกลัวนายกไหม
ไม่ค่ะ
กลัวทหารบกไหม
ไม่ค่ะ
น่ากลัวนะทหารบกอ่ะ
ไม่กลัว
กลัวทหารอากาศไหม
ไม่ค่ะ
แล้วน้องกลัวอะไรครับ
กลัวทหารเรือ
ฮะ กลัวทหารเรือ โอ๊ย เอา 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 เออ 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 เอา เอา คุ้มจับหยังกันนั่นน่ะ
โอ้ยเนาะ คนละทายเว้ย ผมจับหอย